Doxzilla สารคดีระดับโลก ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
ผู้ชายคนนี้คือจาเรต เลโต ในฐานะนักแสดงเขาทำงานมาแล้วทั่วโลก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะเดินทางไปยังพรมแดนสุดท้าย เขาจะไปยังป่าในอลาสก้า ที่ซึ่งเคล็ดลับของการเอาตัวรอดถูกฝังอยู่ใต้หิมะ และฝังรออยู่ในก้อนหินและน้ำแข็ง การเดินทางเข้าไปในป่าที่กำลังหดหายนี้จะเป็นการต่อยอดการบินที่เริ่มต้นโดยนักบินผู้บุกเบิก ในฐานะคนที่แตกต่าง นักบิน bush pilot ของอลาสก้าคือจุดเชื่อมต่อของป่าที่กำลังหดหาย ไกด์ของจาเรตก็คือผู้ชายที่ถือกำเนิดกลางขุนเขา และอาศัยอยู่บนท้องฟ้า ชื่อของเขาคือพอล คลอส ทั้งคู่จะร่วมกันสำรวจสถานที่ซึ่งเถื่อนเกินจินตนาการ จาเรตเคยปรารถนาที่จะบินเข้าไปในป่าเพื่อสำรวจป่าที่เหลืออยู่รอบตัวเรา และอยู่ในตัวเราแต่ละคน นี่คือโอกาสของเขาแล้ว
Good morning, LA. Bear of a traffic day out there.
ที่ลอสแอนเจลิสอันเป็นที่ที่จาเรตอาศัยอยู่นั้นห้อมล้อมด้วยหมอกควันและการจราจรติดขัด ไม่ใช่เรื่องยากที่จะลืมว่ายังมีป่าหลงเหลืออยู่ ดังนั้นเขาจึงมุ่งหน้าขึ้นเหนือ จากแองเคอเรจเขาจะบินไปกับพอสู่ดินแดนที่ไร้ถนน เข้าถึงได้ด้วยเครื่องบินเล็กเพียงทางเดียว และจะต้องเป็นนักบิน bush pilot ที่เชี่ยวชาญที่สุดอีกด้วย การไต่ขึ้นไปบนเครื่อง Piper Super Cub นั้นเหมือนกับการสวมชุดสแปนเด็กซ์สำหรับกระโดด แต่คุณไม่ได้ขับเครื่อง Super Cub แต่เหมือนคุณสวมใส่มัน นี่เป็นครั้งสุดท้ายที่ Super Cub จะบินเพราะการจ่ายเงิน จุดหมายของเขาคืออุทยานแห่งชาติและเขตอนุรักษ์แรงเกิลเซนต์เอเลียส อุทยานแห่งชาติขนาดใหญ่ที่สุดในสหรัฐที่อยู่ห่างไปทางตะวันออก 300 ไมล์อากาศ สันเขาสำคัญ 4 แห่งมาบรรจบกันที่นี่ โดยมียอดเขาสูงที่สุดในสหรัฐ 9 แห่ง รวมทั้งยอดเขาเซนต์เอเลียสที่สูงถึง 18,000 ฟุต บ่อน้ำและตม หนองน้ำและทุนราล้วนแต่งแต้มด้วยสีฤดูใบไม้ร่วง ที่ชุ่มน้ำนั้นเปรียบเสมือนโอเอซิสของสัตว์ป่า ด้วยขนาดใหญ่กว่าเยลโลสโตนถึง 6 เท่า แรงเกิลเซนต์เอเลียสนั้นมีพื้นที่ป่ากว่า 13 ล้านเอเคอร์ เหลือเชื่อที่มันมีถนนเพียงไม่ถึง 100 ไมล์ ไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจว่าทำไมสหประชาชาติจึงประกาศให้ที่นี่เป็นมรดกโลก ที่นี่ไม่เหมือนที่ใดและไม่มีใครรู้จักมันดีไปกว่าพอ เขาบินมาตั้งแต่อายุ 7 ปี พอเล่าว่าเขาจำได้ว่าบินเหนือภูเขากับพ่อ และจำได้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลก ไม่ว่าโลกจะใหญ่ขึ้นแค่ไหน จะต้องมีพื้นป่าอยู่บนเขาเสมอ จาเรตกล่าวว่าตราบเท่าที่มีพื้นป่าก็ย่อมจะมี bush pilot ระยะทางกว้างใหญ่ระหว่างชุมชนและการขาดแคลนถนนนั้นทำให้ bush pilot เป็นสิ่งที่สำคัญ ในยุคต้นปี 1900 เมื่อชาวอเมริกันส่วนใหญ่เรียนรู้ที่จะขับรถ ชาว阿拉สก้าเรียนรู้ที่จะบิน bush pilot จะผลักดันขีดจำกัดอยู่เสมอ ยอมเสี่ยงและไปอย่างที่ที่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะยอมไป นอกเหนือจากความกล้าหรือทักษะแล้ว bush pilot ยุคแรกต้องการความมุ่งมั่น ความลำบากจากสภาพสุดขีดและความจำเป็นอย่างสูงทำให้ bush pilot ต้องทำหน้าที่เป็นบุรุษพยาบาลฉุกเฉิน คนขับรถบัส และคนขับรถบรรทุกทางไกลของดินแดนทางตอนเหนือ และนั่นยังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนห่างไกลของ阿拉สก้า นี่คือบ้านของพอกระท่อมเล็กๆใจกลางอุทยาน พออาศัยอยู่ที่นี่กับภรรยาคือดอนน่าและลูกทั้งสาม พวกเขาเรียกบ้านว่า Ultimate Two ซึ่งเป็นคำของนักทำแผนที่โบราณที่แปลว่าสถานที่ที่ไกลเกินการคำนวณ พอลงจอดบนทางวิ่งฝุ่นตลบของเขาเหมือนที่คนส่วนใหญ่ขับรถเข้าบ้าน ถ้าหากว่าคุณเติบโตที่นี่ล้อคู่แรกของคุณจะต้องเป็นเครื่องบินอย่างแน่นอน อีก2คนที่จะร่วมผจญภัยไปกับจาเรตจะไปพบเขาที่โรงแรม คืออดีตผู้ว่าการรัฐอลาสก้าเจแฮมมอนด์และมาธาเลเวนเซเลอร์จากสมาพันธ์สัตว์ป่าแห่งชาติ เจนั้นเป็นตำนานของการบิน เขารอดชีวิตจากภารกิจในฐานะนักบินรบของกองทัพเรือ เคยเจอภาวะเครื่องยนต์ไม่ทำงาน 14 ครั้ง และดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าการอลาสก้า 2 วาระ นานหลายสิบปีเขาต่อสู้เพื่อปกป้องสภาพแวดล้อม ด้วยความช่วยเหลือจากคนเช่นมาธาเลเวนเซเลอร์ เธอมาที่อลาสก้าในปี 1989 เพื่อทำความสะอาดหลังเหตุการณ์เรือเอ็กซอนวาลเดส เธอวางแผนที่จะอยู่ที่นี่ 3 เดือน แต่แล้วเธอกลับเรียกที่นี่ว่าบ้าน ในระหว่างการค้นหาสิ่งที่แปลว่าป่าของจาเรต พวกเขาอาจเป็นผู้ที่ให้คำตอบ มีคำกล่าวของทางเหนือตอนไกลว่าอลาสก้าเริ่มต้นตรงที่ที่ถนนสิ้นสุดลง จาเรตบินมาไกลจากปลายถนนมากแล้ว แต่พรุ่งนี้เครื่องบินเหล่านี้จะออกเหินฟ้าอีกครั้งหนึ่ง เขาหวังจะได้ไปเล่นสโนว์บอร์ด แต่ที่นี่คุณจะได้พบสิ่งที่ไม่คาดฝัน เมื่อคุณอยู่ในป่าคุณจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ จาเรตตื่นขึ้นมาไกลจากเมือง 350 ไมล์ มันห่างจากชุมชนละแวกใกล้เคียงที่สุด 20 ไมล์ ที่นี่ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีการจราจร มีแต่แรงงานคน รถครอบครัวในแบบของดินแดนห่างไกล เดอะฮาวิแลนด์บีเวอร์ สามารถลากน้ำหนักได้มากเกือบ 1 ตัน ถ้าหากว่าอยากกินอาหาร พวกเขาจะต้องหาด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงถึงเวลาไปตกปลากันแล้ว พอรับรองว่าจุดนี้ที่แม่น้ำชีติน่าเป็นจุดที่โปรดปรานของผู้นำการล่าแซลมอนของอลาสก้า ซึ่งก็คือหมีกริซลี่นั่นเอง จาเรตคาดว่าจะได้เห็นสัตว์ป่ามากมาย แต่เจบอกว่านั่นไม่จริงเลย เจบอกว่าที่นี่มีสัตว์ใหญ่จำกัดมาก ถึงแม้จะมีอยู่บ้างจนทำให้หลายคนคิดว่าที่นี่อุดมไปด้วยสัตว์ใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่จำนวนน้อยที่สุดในบรรดารัฐต่างๆในประเทศเลยทีเดียว สภาพความเป็นอยู่ทางเหนือตอนไกลนั้นสุดขีดเกินไป ดังนั้นคุณต้องรู้ว่าควรจะหาที่ไหน แม่น้ำนั้นเป็นที่ที่วิเศษ นี่เป็นวันโชคดีของมาธา เธอพบนกอินทรีหัวโล้น2ตัว
Doxzilla สารคดีระดับโลก พากย์ไทย ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com
มาธาบอกว่าเธอรู้สึกยำเกรงในสัตว์อื่นๆและสภาพแวดล้อมของแม่น้ำที่ไม่เคยมีใครสัมผัสและทำลาย มันอยู่ได้ด้วยตนเอง และนั่นก็คือสิ่งที่น่าตื่นเต้น เจ้าเรถามว่านี่ใช่ที่ชุ่มน้ำหรือไม่ มาธาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ชุ่มน้ำแต่เป็นที่ที่แม่น้ำนั้นมาบรรจบกัน แม่น้ำไหลเข้ามาในที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ และน้ำทั้งหมดก็จะไหลไปที่ชุ่มน้ำ จาเรตกล่าวว่าถ้าทำให้ที่นี่เสียหายนั่นจะทำให้ที่ชุ่มน้ำเสียหายไปด้วย และเขาก็ถามว่าวันนี้เจจะจับอะไร ซึ่งเจบอกว่า นี่คือพวกที่เรียกว่าซิลเวอร์ พวกมันช่างตื่นตัว ต่างจากแซลมอนทางชายฝั่งตะวันออก แซลมอนของ阿拉สก้านั้นโด่งดังในด้านความดุและขนาด บ้างหนักถึง 40-50 ปอนด์ มาธากล่าวว่า阿拉สก้านั้นมีตำนานมากมาย หลายเรื่องเกี่ยวกับระบบนิเวศที่ชุ่มน้ำซึ่งกว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ เธอบอกว่าเวลาคนนึกถึงหมีจับแซลมอน หมีพวกนั้นก็ต้องอาศัยแซลมอนซึ่งใช้ประโยชน์จากที่ชุ่มน้ำนั่นเอง แม่น้ำที่สะอาดและที่ชุ่มน้ำที่แข็งแรงทำให้มีปลามากมาย นั่นคือข้อพิสูจน์ เครื่องบินลำโปรดของพอชื่อซูเปอร์คัพ เขาเล่าว่าซูเปอร์คัพนั้นถือเป็นอิสรภาพทางการบิน มันบินได้ดีและสามารถบังคับได้ตามใจ ไม่มีเครื่องบินลำไหนจะมีรูปแบบดีเท่านี้อีกแล้วนับตั้งแต่ยุค 50 มันเบาจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง มันเหมือนกับคุณมีปีกนั่นแหละ นี่คือสุดยอดความตื่นเต้นในการขับเครื่องบิน ยามหย่อนตัวลงบนที่นั่งทำให้รู้สึกเหมือนนักแข่งที่ร่อนไปบนฟ้า การบินไปกับพอนั้นน่าทึ่งมาก เจบอกว่าพอเป็นหนึ่งในนักบินที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่เขาได้พบ เขาเป็นศิลปินที่มีเครื่องบินเป็นของตัวเอง พ่อบอกว่าเขาไม่ได้เก่งแบบนั้นตั้งแต่ต้น มันจะต้องฝึกฝนอยู่นาน ต้องออกไปปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็ค่อยๆสร้างความกล้า แล้วก็สร้างความเชี่ยวชาญในที่สุด มันคือสัญชาตญาณและความกล้าหาญมาตั้งแต่แรก มีแต่นักบิน bush pilot ยุคบุกเบิกเท่านั้นที่พบอุปสรรคมากกว่า เช่บอกว่าพวกเขาบินโดยไม่มีเครื่องนำทาง เครื่องบินก็อยู่ในสภาพไม่ดีนัก บนภูมิประเทศที่ไร้แผนที่ และเครื่องบินก็มักจะมีปัญหาเครื่องยนต์อยู่เสมอ ในช่วงแรกนั้นเครื่องบินร่วงจากท้องฟ้าอยู่บ่อยๆ ซึ่งนั่นยังอาจจะดูเหมือนเกิดขึ้นอยู่เนืองๆ เจบอกว่าในฤดูล่าสัตว์ คนจากทุกอาชีพซึ่งมีเครื่องบินที่เคยจอดอยู่นิ่งๆตลอดทั้งปี ก็อยากจะออกมาเล่นเป็น bush pilot การขาดประสบการณ์และความยโสฆ่าชีวิตนักบินมาแล้ว แล้วธรรมชาติล่ะ เจบอกว่าปัญหาในการบินที่阿拉สก้าก็คือสภาพอากาศ สภาพอากาศนั้นแปรปรวนได้อยู่เสมอ เจเรตบอกว่าเมื่อเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึงสัปดาห์ พอถูกเรียกตัวเพื่อไปดำเนินการค้นหาคน พายุฤดูหนาวนั้นทำให้ชาย2คนติดอยู่กลางป่า 3 วันล่วงไปแล้ว บรูซและสตีฟไม่มีอาหารและไม่มีเวลาเหลือ พ่อบอกว่าเขาคงต้องการความช่วยเหลือจากจาเรตเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะไม่สามารถลงจอดได้ ถ้าหากพอพาพวกเขาออกมาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจาเรตที่จะทิ้งอาหารลงไปให้ ดอนน่าบอกว่าเมื่อพอสั่งให้ทิ้งจะต้องตอบสนองทันที เพราะมันอาจจะตกลงไปในซอกหลืบหรือกองหิมะซึ่งทั้งคู่ไม่ได้กินอะไรมา2 วันแล้ว ในฐานะอาสาสมัครค้นหาและกู้ภัยพ่อบอกว่าทุกครั้งที่เขาออกไปทำงานเขาจะสมมุติว่ากำลังมองหาเพื่อน แต่คราวนี้กลับเป็นญาติของเขาบรูซคือพี่เขยของพอ ดอนน่าบอกว่าพวกเธออาศัยอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลาเขาออกบินไปทุกวันบางทีเขาอาจไม่กลับมาอีกเลย นักบินมักบอกว่าการบินนั้นมีความปลอดภัย 99% ที่เหลือคือความน่ากลัว จาเรตหวังว่าเขาจะหลีกเลี่ยง 1% ที่เหลือนั้นได้ จาเรตแทบไม่เชื่อเลยว่าจะลงจอดได้ มีเพียงทางแคบๆให้เครื่องบินลง และแน่นอนว่าพอพาเครื่องลงได้อย่างแม่นยำ แต่ทว่าบรูซและสตีฟจากไปแล้ว โดยอาศัยช่วงที่สภาพอากาศดีขึ้นเล็กน้อย พวกเขามุ่งหน้าลงเขาเพื่อไปยังที่ที่รู้ว่าพอจะ take off เครื่องบินได้ง่ายกว่า การ take off จากที่นี่เหมือนกับการกระโดดลงจากหน้าผา คุณทำพลาดไม่ได้เลย ความตายนั้นอยู่ใกล้นิดเดียว เพราะรู้เช่นนั้น จาเรตจึงโล่งอกที่พบบรูซและสตีฟเดินอยู่ริมลำธาร แม้จะไกลจากบ้าน แต่พวกเขาก็ยังปลอดภัย ในดินแดนห่างไกลของอลาสก้า ภารกิจค้นหาและกู้ภัยเป็นเรื่องปกติ แต่การจบแบบน่าดีใจเช่นนี้กลับหายาก และนี่เป็นอีกวันหนึ่งที่สำนักงานของพอลคลอสขณะที่พอกำลังเตรียมเครื่องบิน จาเรตตื่นเต้นสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไป เขาคาดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการบินด้วย พวกเขาเหินขึ้นไปยังชั้นที่อากาศเบาบาง การรับรู้ว่านี่คือยอดเขาชายฝั่งที่สูงที่สุดในโลก ด้วยการทะยานสูงเกือบ4 ไมล์คือเรื่องหนึ่ง แต่การบินเหนือพวกมันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเท่าที่เขาใช้เวลาทั้งวัน เขาไม่เคยเห็นยอดเขาที่ดิบขนาดนี้ สภาพอากาศและแรงโน้มถ่วง 10 ล้านปี ไม่ทำให้สันเขาที่ขรุขระราบเรียบลงได้เลย นี่คืออีกโลกหนึ่งซึ่งทำจากน้ำแข็งและอะดรีนาลีน พออาจจะเป็นนักบินคนเดียวที่ใช้ล้อแตะลงบนธารน้ำแข็ง เขาบอกว่าไม่นานมานี้คนมักคิดว่าทำไม่ได้ แต่เขาก็ใช้เวลามากมายบนน้ำแข็ง ทั้งเดินและปีน เขาจำได้ว่าเขาเดินบนนั้นแล้วก็คิดว่าเขานำเครื่องลงที่นี่ได้โดยไม่จำเป็นต้องเดิน และมันก็สามารถลงจอดได้จริงๆ จาเรตถามว่าคิดว่าไม่เคยมีใครมาที่นี่เลยหรือ พ่อบอกว่าเขาไม่เคยมาที่นี่มาก่อน และก็เป็นคนเดียวที่บินในบริเวณนี้ เขาบอกว่าเขาชอบมาก และเขาแน่ใจว่ากำลังปีนในที่ที่ไม่เคยมีใครปีนมาก่อน กระเป๋าหลังที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ช่วยชีวิตและอาหารคือเรื่องที่สำคัญ สภาพอากาศแปรเปลี่ยนได้ทุกนาที พวกเขาต้องเตรียมตัวทนกับพายุให้ได้ มียอดเขาที่ยังไม่มีชื่อมากมายนับพัน พอจึงตั้งชื่อให้ยอดเขาแห่งนี้ว่าจาเรต ธารน้ำแข็งที่เหลือมาจากยุคน้ำแข็งสุดท้ายนี้อาจมีอายุถึง 10,000 ปี จาเรตถามว่าอะไรคือธารน้ำแข็ง พออธิบายว่ามันคือน้ำแข็งที่แข็งตัวและละลาย การแข็งตัวครั้งแรกนั้น ความชื้นในน้ำแข็งจะขยายตัวออก กลายเป็นน้ำแข็งที่แข็งมากจนเดินได้ และเขาบอกว่าถ้าหากเห็นเป็นสีฟ้าแสดงว่าเป็นก้อนน้ำแข็งที่เก่าแก่ ตอนที่เริ่มปีนเขาใหม่ๆนั้น พอยังวัยรุ่นและปีนขึ้นไปเป็นคนแรกตามยอดเขาเหล่านี้ ความสำเร็จของพวกเขาต้องอาศัยอุปกรณ์ พวกเขาสวมเชือกนิรภัยสำหรับปีนป่าย และติดตะปูปลายแหลม 12 อันไว้ที่รองเท้าบูท เมื่อเกี่ยวเข้ากับเชือกที่พอยึดไว้ด้านบนเนิน จาเรตเริ่มปีนป่าย ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า front pointing เขาดันปลายเหล็กแหลมเข้าไปในน้ำแข็ง แต่ละครั้งที่ขวานสัมผัสกับน้ำแข็ง ความยำเกรงที่เขามีต่อภูเขาก็เพิ่มมากขึ้น พ่อบอกว่าให้จาเรตรักษาสมดุลไว้ให้ดี ความสมดุลนั้นคือกุญแจสำคัญในการปีนเขา บทเรียนแรกสิ้นสุดลงแล้ว พอปีนตามเขาขึ้นไปเหมือนกำลังไต่บันได สกรูน้ำแข็งไทเทเนียมที่ผนังหินช่วยยึดเชือกไว้ขณะปีนสูงขึ้น ขณะที่ตะเกียกตะกายขึ้นไปบนพื้นผิวธารน้ำแข็งที่แตกร้าว เขาอยู่ห่างจากหายนะเพียงก้าวเดียว แต่เขาก็มีครูที่ดีและก็ยังปีนต่อไป เขาข้ามซอกหลืบต่างๆ รอยร้าวในน้ำแข็งที่บางครั้งอาจจะลึกหลายร้อยฟุต ที่ความสูง 10,000 ฟุต จาเร็ดเหมือนอยู่บนยอดโลก เหลือยอดเขาที่ต้องปีนอีกหนึ่งแห่ง ซึ่งคราวนี้ค่อนข้างลำบาก และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายแล้ว และเขาก็เริ่มที่จะคุ้นเคย
Doxzilla สารคดีใหม่เพียบ Full HD ทดลองดู 30 วัน 79 บาท ที่ doxzilla.com